ก้อยปลานะครับเนาะ ใส่พริกลงไปแล้วครับ ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วตามลงไป ชูรสใส่ไปยัง
ได้แล้ว
น้ำยัง
บ่พอจังใส่ใหม่น้ำปลาแดก
น้ำปลาร้า
น้ำปลาแดกน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกครับใส่ลงไปครับ ขั้นตอน อันนี้เนื้อปลาที่ว่าเฮ็ดอ่านสุกแล้วเนาะครับเนาะ ก้อยปลาก้อยสุกโมเมนต์ก้อยดิบเด้อครับ ขั้นตอนก็สิประมาณนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หรือว่าคนให้เข้ากันครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ
พาไปเบิ่งตอนกินเนาะ
สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวกันที่เราเนาะ
กินข้าวกินข้าวมีเมนูหยังมานี่
เมนูก้อยปลา ก้อยปลากับต้มปลาครับแล้วก็มีผักหลายชนิดอยู่มีผัก กระเดา
ต้มปลา
กระเดาหรือว่าสะเดาเนาะครับเนาะแล้วก็มีสตอมากินน้ำมือ
ก้อยปลา
หลายอย่างครับอ่ะก้อยปลาให้เป็นเบิ่งกันครับ นี่ ก้อย ก้อยดิบๆด้วยครับ
ก้อยดิบก้อยสุกครับผม
ก้อยปลามาเด้อมาเด้อมากินข้าวกันเด้อครับ
ก้อยสุก
มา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  ข้าวกระทุงใหญ่หนึ่งครับ จานบุอิ่มครับ
กินข้าวเหนียวมื้อนี้
กินข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้เด้อ เอาจวดจวดมาพี่น้องกินข้าวกัน ลองเบิ่ง อืม
แซ่บ
อืม แซ่บดีครับพี่น้อง ไหน สดน้ำต้มปลา อืม ว้า ต้มปลาหอนๆครับ อืม
ข้าวตอนแลงๆเนาะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ผักสะเดาครับ อืม ผมดี
นี่ผัก ผักหูเสือ
ภาษากลางเอ่ยหยัง
จาก
มาเด้อครับเด้อ
สาลาวเอิ้นผักหูเสือ
นี่ตัวผู้ครับ ใจสารเอ่ยตัวผู้ครับ เด้อพี่น้องเด้ออืม อืม
อันนี้ผักกาด ผักกาด
กาคิ้ว
ผักกาดโมแมนผักกาดเยผักกาดเย
แม่น
เอากินเนี่ยมันเยใส่หลังอันนี้
ก็เรียกว่า
ผักกาดเย
อิหยัง วาซาบิ วาซาบิเมืองไทยครับ อืม แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ลองหูเสือบ่
มีหลายผักอยู่เนาะ มีแตง
อืม
เขือ น้องบ่เห็น
กินผักอย่างแล้วหลายอย่างพี่น้องเลย อืม
ชิ้นก็มี
น้ำสตอกินกับก้อยปลามันเป็นยังไง รสชาติ มันจะคือกันกับหมากกระถินอยู่บ่เนี่ย ที่เข้ากันอยู่บ่ อืม
อ่ะ
บ่เข้า
อืม เอา มันกินกับปนคือบ่เขา
กระถินเข้ากว่าครับ
กินกับบนเนาะ
อืม
จังเข้ากันเนาะ
มันของมัน ผักก็หลายชนิดเด้อครับเด้อ
แซ่บแซ่บ
จักสิกินตัวไหนเนี่ย ตัวผู้ อืมอ่อนๆ ทำแบบไงครับ
ใหญ่ๆจังอิ่ม อิ่มมาก
อืม จ้ะ อืม อืม เข้ากันดีเป็นหยัง เกลือ อืม อ่อนเลย อืม
ผักหลายชนิด
ผักหลายอย่างที่กินยังพี่น้องเอ้ย อืม แดดจ้องที่ตาครับ
แดดเนี่ยมาแล้ว
ตอนแดงๆครับ
มึงลองพักก่อนมึง
อืมเข้ากันเด้อ แซ่บ
อืม
ขมบ่
ขม ขมแนวผักพวกนั้นขมกินได้
หูเสือนี่คักไปน้อง อืม อืมกินมากก่อนเลยหูเสือ
หอม
มาเร็วกลับมาเร็วเด้อ อืม อืม
ดอกสตอยก่อน สลัดลอกไปแล้ว เมียสลัดสิลอกมั้ง
อืม ที่จริง ต้นสะเดาเนี่ยไปดอกสะเดาเอาไปตากแดดแห้งๆแล้วก็ กินกับ ตำรากบัว แซ่บเข้ากันครับ อืม ผักก็ได้อย่างเลยแหละพี่น้อง อืม
มันก็พอกินอยู่นะ อยากได้คนมา แกะอยู่แล้ว
จักแหละแต่เราก่อยก็ว่ามันแบบฉุนๆจังไดก็บ่ฮู้ มันบ่คือกินกับแกงไตโดยเฉพาะ
ว้า
อ่า แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
เขาเบิดถุงหนึ่งเลย แคบแห้ง
แซ่บนานๆจะได้กินที่หนึ่งก้อยปลาครับ ขั้นตอนในการเฮ็ดก็ยากเติบอยู่เด้อครับ
เมนูที่ยากที่สุด เพื่อจะได้กิน อือฮึ ฮอด
อืม เข้ากันเข้ากัน
แซ่บแซ่บ อืม เอาเบิดห่อหนึ่ง สองขวด
อืม
ห่อละยี่สิบบาทหมดเลย
อืม อืมหูเสือ กินแห้ง
กินยัง
ปลาหูเสือ
แซ่บ
อืมบ่มีพริกลูกโดด บุกัดให้พี่น้องนี่นะ
ไม่อยู่ในตู้
เจ้านะ
ลืมเอาออกมา
อืม อืม
เอาเบิด
ดีด้วยครับ อิ่ม ฝากช่องนี้ด้วยครับ ศรัณย์ ชาแนลครับ ฝากกดอ่า ซับสไครบ์ให้ในด้วยครับเด้อใครที่ผ่านเข้ามานะครับเนาะ วันนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยบอกกันใหม่
ได้แล้วพี่น้องสบายดี
สวัสดีครับ